มื้อนี้สิพาไปเบิ่งแต่ละแพพัทยาน้อยเนาะครับเนาะ ว่ามีร้านใดเป็นตาเข้าแหน่เนาะครับเนาะ ไปเบิ่งนำกันว่ามีแพใดแหน่ แพแรก แพเดือนฉาย ออโต้ต้มยำเนาะ โอ้ เกรียงไกรปลาเผา ครัวกันเอง แพสำราญ โอ้ หลายอยู่ตัวนี้ครับ <coughs> แต่คนบ่ค่อยมีดอกครับ หลายอยู่ นี่ครัวคุณปู่ อันนี้ครัวติดลมนะครับเนาะ ขึ้นชื่อกว่าหมู่ก็สิแม่นแป๊ะชวนชิมนี่แหละครับ ผมมาทุกเทื่อผมก็สิแวะตรงนี้ล่ะครับ ออกไปแล้ว พลอยทิพย์แสงโสม มันก็สิมีพนักงานมาโบกให้เราเข้าไปเนาะครับเนาะ โลมา ติ่งหนึ่งซีฟู้ด โอ้ หลายอยู่ตัวนี้ แพฟ้าใส หลายอยู่เนาะครับเนาะ โอ้ หลาย ประมาณเลิกๆ ก็มีอยู่ตัวนี่ แพวังปลา สุดแล้วครับ ตรงนั้นก็เป็นแพวังปลานะครับเนาะ ไป ก็บรรยากาศดีครับ บรรยากาศดี ไผบ่มีหม่องเที่ยวหม่องอันนี้เนาะครับเนาะ ก็ <coughs> มาเด้อครับเด้อ พัทยาน้อยนะครับ พัทยาน้อย สระว่ายน้ำฟรีนะครับ สไลเดอร์อะไรมีหมดนะครับ ฟรีนะครับ อันนี้ให้ดูแบบคร่าวๆ นะครับ นี่ครับ แพเด็กน้อยมากครับ สไลเดอร์ไหลตุ่มลงน้ำเลยครับ <coughs> ว่าบ่แม่นช่วงเทศกาลนี่คนอาจจะบ่หลายเนาะครับเนาะ คนเบาบาง แต่ละแพก็มีสองสามซุ้มเนาะครับเนาะ ถ้าหน้าเทศกาลก็ <coughs> สงกรานต์ปีใหม่จั่งซี้เนาะครับเนาะ คนสิหลาย อันนี้ก็ยังเบาบางเนาะครับเนาะ บ่หลายเนาะครับเนาะ ครับ เพิ่นก็สิมีพนักงานมาโบกครับ พนักงานมาโบกให้ คลิปหน้าสิพาไปเบิ่งไส รอติดตามนะครับเด้อ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ